สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันเกี่ยวกับสิ่งที่อยากทำก่อนตาย เป็นเรื่องราวที่จะสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกถึงการมีคุณค่าของชีวิตที่มากยิ่งขึ้นกว่าปัจจุบัน เรื่องราวนี้น่าสนใจพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับ ชีวิตของคนเรานั้นเราไม่รู้ว่าวันสุดท้ายจะมาถึงเมื่อไหร่ ส่วนใหญ่คนทั่วไปก็จะใช้ชีวิตไปตามกระแสแห่งโลกาภิวัตน์ เกิด เรียน เริ่มทำงาน มีครอบครัว เก็บเงิน สร้างฐานะ เสร็จแล้วก็เตรียมตัวในการที่จะเกษียณอายุ แล้วก็ใช้ชีวิตในบั้นปลาย ซึ่งแน่นอนครับว่าตรงนั้นไม่มีอะไรที่ผิด เพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจก็คือว่าเราจะมีอะไรที่เข้ามาในใจเราไหม แล้วทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันมีคุณค่ามันท้าทาย แล้วมันสร้างแรงบันดาลใจในการที่เราจะมีชีวิตอยู่ สร้างแรงบันดาลใจในการที่เราอยากจะทำอะไรต่อมีอะไร เรื่องราวแห่งนี้เป็นเรื่องราวของสิ่งที่อยากทำก่อนตาย มีตัวอย่างมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับ แล้วก็จะเป็นการจุดประกาย เป็นเรื่องราวที่ได้มีโอกาสพบเจอกับบุคคลที่สนิทสนมคุ้นเคยกันนะครับ เรื่องราวแรกนี้ได้ทำงานนะครับ เป็นผู้บริหารในระดับสูงมีความรู้ความสามารถที่ดีนะครับ แล้วก็ได้เจริญเติบโตในหน้าที่การงานในระดับที่น่าชื่นชม แล้วก็น่าเคารพเป็นอย่างยิ่ง แต่มีสิ่งหนึ่งที่เวลาพูดคุยกันแล้ว ได้ให้ข้อแนะนำไปก็คือว่าไม่ว่าเราจะสำเร็จในหน้าที่การงานสักเท่าไหร่ หากเราไม่ใส่ใจดูแลสุขภาพของเราเลยเนี่ยก็จะเรียกว่าเราประสบความสำเร็จในชีวิตก็คงเห็นจะพูดแบบนั้นไม่ได้นะครับ เรื่องราวอันนี้มันเป็นตัวจุดประกายขบคิดให้กับคนที่รู้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เอาไปคิดแล้วก็ให้โจทย์ไปว่าในการที่เราจะสร้างคุณค่าในชีวิตของเราให้เกิดขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ามัน challenge มันมีอะไรที่เข้ามาในชีวิตอย่างเห็นได้ชัดก็คือว่าถามตัวเราเองสิว่าในชีวิตเราเนี่ยมีอะไรที่เราอยากทำก่อนตายไหมคำว่าอยากทำก่อนตายฟังดูอาจจะดูน่ากลัว แต่ว่าไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วเราเสียชีวิตแล้วเราตายเลย แต่เป็นเรื่องราวที่มันเป็นจุดจุดหนึ่งที่เราอยากจะไขว่คว้า อยากจะท้าทาย อยากจะทดลอง อยากจะก้าวข้าม อยากจะเข้าไปสัมผัสความรู้สึกแห่งความสำเร็จอะไรบางอย่างในชีวิตมีบ้างไหม แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องบอกก็คือว่าเรื่องราวนี้มันไม่ใช่เรื่องที่สุดโต่ง เช่น อยากจะไปดวงจันทร์ อยากจะไปอวกาศต่างๆ ซึ่งในทางของ ค่าใช้จ่ายหรือทางด้าน financial หรืออะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเข้าใกล้ความเพ้อฝัน แต่ว่าสิ่งที่เราจะถามตัวเราเองว่ามีอะไรบ้างไหมที่เราอยากทำก่อนตายเนี่ยมันควรจะเป็นสิ่งที่มีความเป็นไปได้ในเชิงของค่าใช้จ่ายหรืออะไรต่างๆ ที่เหลือก็อยู่ที่จิตใจ เหลือที่ความมุ่งมั่นความตั้งใจแน่วแน่ของเรานะครับสำหรับเคสคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่ว่าไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองเลยนั้นนะครับเมื่อพูดคุยกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันหนึ่งก็มาด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่ว่าเขาเจอแล้วว่าสิ่งที่เขาอยากทำก่อนตายอย่างหนึ่งในชีวิตเนี่ยก็ถามเขาไปว่ามันคืออะไรหรอ ก็ได้รับคำตอบมาว่าเขาอยากจะวิ่งฟูลมาราธอน การวิ่งฟูลมาราธอนคือการวิ่งในระยะทาง 42.195 กิโลเมตร ซึ่งหลับตาเราก็คงจะนึกภาพไม่ออกนะครับว่ามันจะใกล้ไกลสักขนาดไหน เพียงแต่ว่ามันคงไม่ใช่ระยะทั่วไปที่บุคคลพึงจะไปออกกำลังกายหรือพึงจะไปวิ่งนะครับแล้วคนคนนี้เนี่ยไม่เคยดูแลสุขภาพตัวเองเลย แต่ก็ได้กล่าวชื่นชมไปว่า มันมีความเป็นไปได้ เหตุผลของความเป็นไปได้ในข้อแรกก็คือว่าการวิ่งมาราธอนหรือการวิ่งฟูลมาราธอนในระยะที่ 40 กว่ากิโลนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีคนที่ทำได้มากมาย แต่หลายๆคนหรือคนที่ยังไม่เคยไป challenge ไปทดลองนั้นมันมีมากกว่าเท่านั้นเอง ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่เหลือก็คืออยู่ที่ความมุ่งมั่นความตั้งใจ แล้วก็คนคนนั้นก็ได้ไปตั้งใจเริ่มออกกำลังกายฝึกซ้อมตัวเอง เริ่มจากวิ่ง 100 เมตร 200 เมตร 300 เมตร ก็แทบจะไม่ไหวติก็ไม่เคยได้ออกกำลังกายอะไรเลยนะครับ แต่แล้วการที่เขาฝึกฝนไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้เขาสามารถที่จะได้ระยะที่มากขึ้นนะครับ จาก 500 เมตร ก็เป็น 1 กิโล จาก 1 กิโลก็เป็น 2 กิโล แล้วก็สำหรับเป้าหมายแรกก่อนก็คือว่าเขาอยากจะไปทดลองวิ่งมินิมาราธอนที่มีระยะ 10 กิโล เขาก็เพียรพยายามตั้งระยะเวลาในการฝึกซ้อมเอาไว้ 4 เดือนถึง 5 เดือนนะครับ แต่ไม่ว่าจะซ้อมเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยก็วิ่งไม่ถึงสักที เพราะว่าด้วยความที่เขาไม่เคยที่จะออกกำลังกายมาเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนานนะครับ ดังนั้นก่อนที่จะไปในเวทีของมินิมาราธอน 10 กิโลเนี่ยก็วิ่งได้สูงสุดไม่ถึง 8 กิโลด้วยซ้ำไปนะครับ แต่เมื่อเขาไปวิ่งแล้วก็ปรากฏว่าเขาสามารถที่จะวิ่งได้จนถึงระยะ 10 กิโล แต่ว่าระยะ 10 กิโลนั่นคือหมดแรงแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองนั้นจะไปวิ่งอีกเป็นครั้งที่ 2 หรือตัวเองนั้นไม่สามารถเลยที่จะวิ่งต่อไปหลังจากนั้นได้นะครับ ก็ลองให้โจทย์ต่อไปว่าเป้าหมายเราคือฟูลมาราธอน แต่ว่าใจเย็นๆ ลองวิ่ง half ดู half ก็คือ 2 เท่าของระยะมินิมาราธอนโดยประมาณก็คือ 21 กิโล ซึ่งก็ได้รับคำตอบมาว่าในตอนที่เข้าเส้นชัยตอนวิ่ง 10 กิโลนั้นน่ะก็เรียกได้ว่าแทบจะคลานเข้าไปทีเดียว เพราะฉะนั้นวิ่งระยะ half 21 กิโลก็เหมือนกับว่าเองวิ่งเข้าเส้นชัยในระยะมินิมาราธอน 10 กิโลแล้วต้องกลับไปวิ่งอีกหนึ่งรอบ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ก็ให้โจทย์ไป แต่หลังจากนั้นเขาก็ได้พยายามที่จะฝึกซ้อมไปเรื่อยๆนะครับ ได้ไปเก็บคะแนนในการวิ่ง 10 กิโลอีกจำนวนหนึ่งนะครับ หลายสนามจนกระทั่ง พลังวังชาหรือว่ากำลังกายกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยมันเริ่มคุ้นชินนะครับ แล้วก็เพิ่มระยะเป็น 11 เป็น 12 เป็น 13 ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งวิ่งได้ถึงประมาณ 15-16 กิโลก็ไปลงในระยะฮาล์ฟมาราธอนนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ค่อนข้างสาหัสสากรรจ์นะครับ
ที่จะ
และในที่สุดเขาก็เข้าเส้นชัยในฮาล์ฟมาราธอนได้สำเร็จ แล้วก็เข้าในสภาพที่เรียกว่าไม่ได้แตกต่างจากตอนเข้าเส้นชัยในระยะ 10 กิโลครั้งแรกที่เขาได้ทำได้เลยนะครับ เรียกว่าแทบจะคลานเข้าทีเดียว แต่ก็ประสบความสำเร็จ แน่นอนครับว่าเป้าหมายของเขาหนึ่งใน ครั้งหนึ่งที่เขาอยากจะทำให้ได้ในชีวิตก่อนตายก็คือการวิ่งฟูลมาราธอนในระยะ 42 กิโลเศษๆซึ่งก็คือหลังจากเข้าเส้นชัยฮาล์ฟมาราธอนแล้วต้องไปวิ่งวนอีกหนึ่งรอบ ซึ่งแค่คิดมันก็เป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าเมื่อวันตั้งเป้าหมายมาแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทิ้งเป้าหมายไป เพราะว่าไปดูคนรอบข้างไป ลองดูในเรื่องของโซเชียลมีเดียก็เห็นว่าคนทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีบางคนที่เขาสามารถที่จะทำได้ มันไม่ใช่เรื่องราวที่ไปเหยียบดวงอาทิตย์หรือไปดาวพฤหัสหรือไปทำอะไรที่มันเป็นอะไรที่สุดโต่งดังนั้นมันจึงเป็นอะไรที่มันเป็นไปได้ เพียงแต่ว่าสิ่งนั้นมันยังไม่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาเท่านั้นเองนะครับก็ค่อยๆสะสมในเรื่องของกำลังวังชา พลังกล้ามเนื้อ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต่างๆ ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขยับขึ้นไปวิ่งในระยะ 20 ไมล์ก็คือ 32 กิโลนะครับผลที่ได้ยินมาก็คือว่าสามารถวิ่งได้ 32 กิโลจริง แต่ว่าเรียกได้ว่ากล้ามเนื้อนั้นแทบจะฉีก แล้วก็เข้าเส้นชัยในสภาพที่ไม่ไหวแล้วจริงๆ นั่นคือว่าสุดที่สุดของกล้ามเนื้อที่เขาพึงจะรับได้ในชีวิตตั้งแต่เคยออกกำลังกายมานะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งเป้าหมายไว้ที่ฟูลมาราธอนใช่ไหม ตรงนี้เนี่ยการวิ่งฟูลเรายังไม่ได้เริ่มต้นนะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เรากำลังเดินไปในเส้นทางที่เราตั้งความหวังไว้ว่าเราจะ อยากจะวิ่งให้ได้มาราธอน ในระยะเต็มสักครั้งหนึ่งในชีวิตนี้ ในจังหวะที่ยังมีลมหายใจ พูดก็คืออยากจะวิ่งให้ได้ก่อนตายนั่นเองนะครับ ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะครับ เมื่อเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วเนี่ยลองไปดูซิไปหา information ดูว่ามันมีสนามไหนที่น่าสนใจแล้วเขาเปิดให้วิ่งในระยะฟูลมาราธอนนะครับ เสร็จแล้วเข้าไปเลือกดูไป register ลงทะเบียน เสร็จแล้วก็กดสมัคร แล้วในจังหวะที่จะต้องโอนเงินนั้นไม่ต้องลังเลนะครับ ให้กดเลขที่บัญชีเสร็จแล้วกดตกลง confirm วินาทีที่เราตกลง confirm เงิน transfer จากแบงก์ของเราไปอย่างผู้จัดงานเรียบร้อย ก็ได้บอกกับคนคนนั้นไปว่านี่แหละ วินาทีที่เราโอนเงินสำเร็จ วินาทีที่เงินออกจากกระเป๋าเงินเราไปแล้ว นั่นคือวินาทีแห่งการเริ่มต้นของการที่เราจะวิ่งมาราธอน ไม่ใช่จุดสตาร์ทแต่เป็นวินาทีที่เราจ่ายตังค์ไปแล้ว คนเราเมื่อจ่ายตังค์ไปแล้วเนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายจำนวนหนึ่งเนื่องจากว่ามันเป็นระยะที่มันเป็น full นะครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงที่สุดในระยะของการวิ่งทั่วๆไป แต่ว่า อยู่ในวิสัยที่จะจ่ายได้นะครับไม่ได้แพงมากอะไรขนาดนั้นนะครับวินาทีที่เงินออกจากกระเป๋าไปแล้วเนี่ยแน่นอนว่าจะเป็นเหมือนกับพลังบังคับทางอ้อมว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็คือจะต้องไปถ้าไม่ไปก็จะต้องจ่ายเงินฟรีๆหลังจากนั้นก็จะฝึกฟิตซ้อมอะไรไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็วันหนึ่งได้รับข่าวดีนะครับว่าคนคนนั้นเนี่ยสามารถที่จะวิ่งฟูลมาราธอนระยะ 42 2.195 กิโลได้สำเร็จโดยที่ตัวเองนั้นไม่แม้แต่กระทั่งจะคิดเลยว่าจะมีวันนั้นแล้วร่างกายจิตใจของตัวเองเนี่ยจะสามารถพาตัวเองไปถึงจุดแห่งความสำเร็จตามความฝันนั้นได้นะครับวินาทีที่ได้รับข่าวนั้นรู้สึกชื่นชมยินดีแต่คนที่รู้สึกชื่นชมมากกว่าก็คือเจ้าตัวที่สามารถวิ่งแล้วก็พิชิตระยะฟูลชนะใจตัวเองทำตามความฝันของตัวเองได้สำเร็จแต่เราก็พูดกันเล่นนะครับว่าอ้าวสำเร็จแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะตายนะเพียงแต่ว่านี่คือเราสามารถทำในสิ่งที่เราอยากทำก่อนตายในขอบข่ายที่มันท้าทายกับจิตใจของเราจนกระทั่งสำเร็จนี่ก็เป็นตัวอย่างที่1นะครับสำหรับในกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือก็มีคนรู้จักอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับเขาก็ได้มีโอกาสได้ไปซื้อจักรยานนะครับที่เป็นจักรยานระยะไกลแบบเสือหมอบแล้วก็มีก๊วนในการที่จะไปปั่นเล่นหรืออะไรต่างๆเนี่ยในระยะที่พอประมาณในการออกกำลังกายโดยทั่วๆไปนะครับแต่ว่าก็หลังจากได้ยินได้ฟังในเรื่องราวของครั้งหนึ่งมีอะไรไหมที่อยากทำก่อนตายก็ไปคิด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 แล้วก็กลับมาพร้อมกับโปรเจกต์ที่ว่าเขาอยากที่จะปั่นจักรยาน ที่เป็นจักรยานเสือหมอบเนี่ยจากกรุงเทพไปยังต่างจังหวัดที่มีระยะทาง100กิโลเศษ ให้ได้แบบ door to door ก็คือว่าเอาจักรยานเนี่ยเข็นออกมานอกบ้านที่กรุงเทพเสร็จแล้วหลังจากนั้นนี่ก็คือปั่นแล้วก็ปั่นระยะทางไปเรื่อยๆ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 จนกระทั่งไปจอดที่ในประตูบ้านของบ้านที่ต่างจังหวัดที่มีระยะทาง100กว่ากิโลเมตรแล้วคนคนนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่เขาเซตเอาไว้ที่เขาอยากทำก่อนตายคือขี่จักรยานแบบวัดในระยะทางที่ค่อนข้างที่จะไกลสำหรับคนที่ไม่ใช่นักปั่นระยะไกลในแบบนั้นแล้วสิ่งที่เขาเลือกก็คือเขาเลือกปั่นในวันที่1มกราคมของปีหนึ่งนะครับออกแต่เช้าหลังจากที่เขาได้เริ่มปั่นแล้วก็ เดินทางออกไปแล้วนั้นเนี่ยเขาก็จะได้พบกับเรื่องราวต่างๆมากมายในมุมมองของผู้ที่ปั่นจักรยานได้สัมผัสกับสุนัขที่เวลาเจอจักรยานต่างๆก็มักจะเห่าดีไม่ดีก็จะมาวิ่งไล่หรืออะไรต่างๆมันก็มีความน่ากลัวแล้วก็อาจจะมีอันตรายแฝงอยู่บ้างแต่ด้วยความที่ว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ทำอะไรแบบมุทะลุนะครับมีสติแล้วก็มีความรับผิดชอบดังนั้นเนี่ยก็คือปั่นต่อไปเรื่อยๆแล้วเขาก็ทำจนกระทั่งเขาไปจอดแล้วก็เท้าแตะพื้นที่ บ้านต่างจังหวัดได้สำเร็จนะครับวินาทีที่ได้รับการติดต่อกลับมานั้นก็คือเป็นเรื่องราวของความประทับใจว่าเขาทำได้สำเร็จแล้วนะครับแล้วมันก็เป็นอะไรที่สามารถที่จะปฏิบัติได้เพราะว่าในระยะทางต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่คนแรกของโลกที่สามารถที่จะปั่นได้เพียงแต่ว่าตั้งเป้าหมายในชีวิตแล้วก็พาตัวเองไปยังจุดนั้นไป challenge ไปท้าทายสิ่งที่ได้กลับมาคือความอิ่มเอมใจ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยล้วนแล้วแต่มาจาก concept ของการที่ว่าลองคิดดูนะครับว่าในชีวิตเราเนี่ยมีอะไรไหมที่เราอยากทำก่อนตายที่มันท้าทายแล้วเรารู้สึกว่ามัน challenge นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับว่าเราสามารถที่จะถามคำถามตัวเราเองนะวันนี้ตอนนี้เลยว่ามีอะไรไหมที่เราอยากทำก่อนตาย มันมีอีกหนึ่งเคสครับที่น่าสนใจมากเลยก็คือเป็นเรื่องราวเล็กๆ แต่พอฟังแล้วรู้สึกอบอุ่น แล้วก็รู้สึกยิ้มตาม แล้วก็รู้สึกว่าเออเนาะจะมีกี่คนที่คิดได้แบบนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วถ้าอยากทำเนี่ยอาจจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เอาสิ่งเล็กๆเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจเป็นเป้าหมายในชีวิตคนคนนี้เป็นคนที่ชอบรับประทานผักมากนะครับผักโดยเฉพาะผักที่เวลารับประทานกับส้มตำข้าวเหนียว หรือว่าลาบ หรือว่าอาหารส่วนใหญ่เป็นอาหารประเภทอีสานต่างๆ ที่เวลากินกับผักสดต่างๆ เหล่านี้นะครับแล้วก็เขาก็ทำงานเขาก็ไม่ได้มีเวลาในการไปปลูกผักหรือไปทำอะไรเองไม่ใช่เกษตรกรนะครับก็ทำงานทำอะไรไปเรื่อยๆ แต่ว่าพอถามว่ามีอะไรไหมสิ่งหนึ่งที่อยากทำก่อนตายก็บอกมีนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเป็นสิ่งเล็ก ๆ แต่เขาอยากทำนะแล้วเขาเชื่อว่าเขาทำได้แต่เขายังทำไม่ได้ ก็ถามไปว่าอยากทำอะไรล่ะบอกว่าก็อยากจะในช่วงที่เกษียณหรือในช่วงที่ก่อนเกษียณที่มีเวลาเยอะๆแล้วรู้สึกจะทำแปลงผักแล้วก็ปลูกผักประเภทที่เป็นผักที่ใช้รับประทานกับอาหารประเภท
ก็อยากว่า
เช่นอาหารอีสานหรืออะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสะระแหน่นะครับหรือเป็นผักกาดขาวหรือจะเป็นกะหล่ำปีหรือจะเป็นผักชนิดอื่นที่ตัวเองชื่นชอบเนี่ยก็ปลูกในแปลงผักนะครับแล้วก็ถามต่อว่าอ้าวแล้วสิ่งที่อยากทำคืออะไรเขาก็เล่าให้ฟังนะครับด้วยใบหน้าที่ตื่นเต้นเลยนะครับว่าสิ่งที่เขาอยากทำก็คือว่าเขาจะเอาอาหารที่เป็นประเภทอาหารที่มีรสจัดๆนะครับ คนคนนี้เขาชอบกินลาบมากนะครับเอาลาบไปเอาส้มตำไปหรือว่าอาจจะเอาน้ำตกหรือแรงต่างเนี่ยไปเสร็จแล้วก็ไปนั่งที่ข้างๆแปลงผักที่ตัวเองปลูกเนี่ยนะครับแล้วก็เอา ชามนะครับใส่น้ำเอาไว้แล้วก็เด็ดผักที่แปลงเด็ดสดๆจากต้นจากแปลงนะครับแล้วก็ล้างน้ำที่ตัวเองได้เตรียมเอาไว้แล้วก็รับประทานตรงนั้นข้างๆแปลงผักเลยนะครับความฝันสิ่งที่อยากทำสิ่งหนึ่งก่อนตายแต่พอฟังดูแล้วก็รู้สึกว่าเออเนาะมันดูแล้ว มันเป็นสิ่งที่น่าจะมีความสุขนะ ขนาดเราอยู่มาขนาดนี้เรายังไม่เคยทำแบบนั้นทั้งๆที่จริงๆแล้วถ้าเราจะทำเนี่ยเราจะทำเมื่อไหร่ก็ได้แต่เอาจริงๆแล้วก็คือว่าพอคนเราไม่ได้อยู่ในห้วงเวลาที่ มีเวลามากมายหรือยังมีภาระที่ต้องดูแลครอบครัวภาระทางด้านการงานอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่มีโอกาสได้ทำสักเท่าไหร่นะครับเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วในสิ่งที่แต่ละคนอยากทำก่อนตายเนี่ยมันเป็นอะไรที่จะจุดประกายในชีวิตที่จะทำให้เรานั้นนึกในสิ่งที่มัน challenge มันท้าทายมันเป็นสิ่งที่สร้างคุณค่าสร้างเป้าหมายเล็กๆแต่มีคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตให้เกิดขึ้นได้